นำเสนอให้กับท่านผู้ชมนะครับผม
ผมรับสอนนะพี่นะ
รับสอนไหม
สำหรับคนที่อยากไปขายจริงๆแล้วแบบไม่มีทุน
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถามอีกทีนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีคนอยากเรียนนะครับนี่เปิดคอร์สสอนไหม
ผมสอนเลยครับผมให้อาชีพโดยที่ผมไม่ได้เอาอะไรด้วย
สอนเลยใช่ไหม ให้อาชีพฟรีๆเลยนะ
ใช่แล้ว
คือประมาณว่าเราแจกสูตรได้เลย
ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ภูเก็ตไลฟ์นะครับ จะมานำเสนออีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจนะครับ อาชีพนี้นะครับก็ทำกันนะครับขายได้ตามตลาดนัดหรือว่า ตาม ตอกซอกซอยนะครับหน้าบ้านของท่านผู้ชมเองนะครับเผื่อว่า จะ ทำเป็นอาชีพเสริมนะครับผม และอาชีพนี้นะครับก็ ทำรายได้นะครับเป็นอย่างดีเลยนะครับผม ทำกันแบบว่า เป็นอาชีพเสริมได้นะครับผม ซึ่งว่างจากอาชีพหลักแล้วนะครับอันนี้ก็ ลองศึกษาข้อมูลนะครับผมแล้วก็ในคลิปนี้นะครับ ก็จะ มีการนะครับ บอกสูตรด้วยนะครับว่า ทำกันอย่างไรนะครับแล้วก็เดี๋ยว เราจะมีเบอร์โทรไว้ให้ติดต่อนะครับกับเจ้าของสูตรเลยครับนะครับว่า สูตรนี้นะครับเมนูนี้ชื่อว่าอะไรทำอย่างไรและมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ ในเรื่องของต้นทุนและกำไรนะครับอยู่ที่วันละประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันได้เลยนะครับผม
อันนี้เรียกเมนูอะไรเนี่ย
ทอดมันกุ้งจ้ะ
อะไรนะ
ทอดมันกุ้งจ้ะ
ทอดมันกุ้ง
จ้า
อ๋อทอดมันกุ้งไม่มีแต่เนื้อกุ้งใช่ไหม
โอ้จ้ะ
<laughs> นี่พ่อค้าแบบ hardcore นะครับวันนี้
อันนี้เสร็จแล้วครับบดเสร็จแล้วครับ
แล้วเสร็จแล้วนะครับอ๋อ นี่นะครับเป็นทอดมันกุ้งนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการปั้นครับ ปั้นแบบมืออาชีพครับ ต้องใช้ กำลังวิชาภายในนะครับ
ต้องฝึกมาจากวัดเส้าหลินเลยนะเนี่ยใช่ครับ
วัดเต้าหลินใช่ไหม <laughs> นี่พ่อค้านะครับพ่อค้า hardcore ของเราวันนี้
อือฮึ
<laughs> อันนี้ปั้นกับอะไรเนี่ย
ปั้นกับมือจ้ะพี่
ปั้นกับมือนะโอเคครับผมชัดเจนไหมครับท่านผู้ชมครับปั้นกับมือครับ
จ้า
อ๋อแล้วนี่อะไรอ่ะ
เกล็ดขนมปังพี่
กินขนมปังอ๋อการปั้นต้องแบบเอามาแบบคลุกคลิกคลุกคลิกคลุกคลิกในมือนะ
ใช่ไม่งั้นมันจะเหนียวจ้ะ
นี่ นี่ เกล็ดขนมปังนี้ก็ทำให้มันเหลืองกรอบเนาะ
ใช่จ้ะ
อ๋อเหลืองกรอบนะครับ
ไม่งั้นถ้าพี่ไม่ใส่เกล็ดขนมปังมันจะเหมือนลูกชิ้นกุ้ง
ชิ้นกุ้งใช่ไหม
ใช่แล้ว
อันนี้ขายมานานยัง
ขายมาได้ปีแล้วจ้ะ
ได้ปีแล้วนะอ๋อคือว่าเป็นเจ้าของสูตรเองเลยใช่ไหม
จ้ะ ใช่จ้ะ
โอเคชัดเจนนะครับเป็นเจ้าของสูตรเองนะครับ อันนี้อาชีพ ขายทอดมันกุ้งนะครับ
ใช่แล้ว
นี่ ดูวิธีการปั้นนะครับ ต้องคลุกคลิกคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับผม
ต้องใส่ถุงมือนะถ้าไม่ใส่ถุงมือมันจะเลอะเทอะนะครับมันจะเหนียวนะ
ครับแล้วนี้ก็เป็น ที่ปั้นแล้วนะครับเสร็จแล้วเตรียมทอดได้เลยนะครับผมก็มาทำการปั้นเป็นก้อนก่อนนะครับ โดยใช้ เกล็ดขนมปังนะครับ นี่นะครับ วิธีการปั้นเห็นไหมครับ
ต้องมือเบานิดนึง
อันนี้เป็นกุ้งอะไรกุ้ง lobster ไหม
ไม่พี่เป็นกุ้งแช่แข็งครับ
กุ้งแช่แข็งโอเค
ใช่แล้ว
ผมนึกว่าเป็นกุ้ง lobster นะครับ
เคยใช้ lobster แล้วครับ
จริงเหรอ
ครับ
แล้ว
ไม่คุ้มทุนพี่
ไม่คุ้มทุน
ครับ
<laughs> โอเคนะครับอันนี้ชัดเจนเลยนะครับไม่คุ้มทุนนะครับ
กุ้งแน่นอน
เป็นกุ้งแน่นอน
กุ้งเป็นหลักเลย 70%
อ๋อเป็นหลักเลยอ๋อ70%
จ้า
เหลือก็เป็นแป้งเครื่องปรุงรส
ใช่จ้า
ประมาณนั้นนะครับผมนะครับ นี่นะครับผม
อิสลามทานได้นะไม่ได้ใส่หมูด้วยจ้ะ
อิสลามทานได้ใช่ไหมอ๋อ นี่ใช่ไหมที่ว่าได้ข่าวว่าขายวันกำไรวันละหมื่น
โอ้ยตายแล้วจ้ะพี่จ๋าเดี๋ยวสรรพากรมานะจ๊ะ
<laughs> ได้ข่าวแว่วๆว่าขายวันละหมื่นกำไรนะครับ
เดี๋ยวกรมสรรพสามิตมาขอตีตรานะจ๊ะ
เอาจริงเหรอ
จ้า
โอเคนะครับแล้วก็ปกติแล้วขายวันอยู่ประมาณเท่าไหร่
แต่วันหนึ่งตั้งแต่20โลถึง30โล
ก็เป็นหลักพันนะอันนี้รวม
คร่าวๆวันหนึ่งก็พอเลี้ยงตัวเองได้ครับ
เลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงครอบครัวได้อ๋อ
ใช่ ใช่เลี้ยงครอบครัวได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
ไอ้ยะ
<laughs>
ต้องได้มั้งแหละ <laughs> นี่นะครับผมนี่นะครับ เป็นหนึ่งอาชีพน่าสนใจนะครับวันนี้ก็มา นำเสนอให้กับท่านผู้ชมนะครับผม
ผมรับสอนนะพี่นะ
รับสอนไหม
สำหรับคนที่อยากไปขายจริงๆแล้วแบบไม่มีทุน
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถามอีกทีนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีคนอยากเรียนนะครับนี่เปิดคอร์สสอนไหม
ผมสอนเลยครับผมให้อาชีพโดยที่ผมไม่ได้เอาอะไรด้วย
สอนเลยใช่ไหม ให้อาชีพฟรีๆเลยนะ
ใช่แล้ว
คือประมาณว่าเราแจกสูตรได้เลย
ใช่แล้ว
ถ้าใครสนใจนะครับ
แต่สูตร
นี่
ที่ผมให้ไปต้องไปเป็นความลับต่อนะ
ใช่อันนี้มาสำคัญนะมาสำคัญใช่ใช่
ต้องเอาไปแล้วต้องเอาไปทำมาหากินจริง
นี่เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับผมท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมนะครับถ้าว่า สนใจเรื่องสูตรนะครับเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรนะครับให้ ท่านผู้ชมนะครับเผื่อว่าคนไหนสนใจนะครับเพราะว่าพ่อค้าใจดีนะครับบอก
ๆจ้า
จะแจกสูตรให้ไปทำมาหากินครับในช่วงนี้ครับผมนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ นี่ครับการปั้นครับ เราใช้ความละเอียดนุ่มนวลนะครับ นี่ก็เป็นกระทะนะครับที่เตรียมไว้ทอดนะครับก็จะมีน้ำมันนะครับผมนะครับ ที่ป้าแต่เล็กก็เตรียมไว้นะครับพักไว้นะครับเตรียมที่ว่าจะเอาไปทอดได้นะครับ
นี่เป็นกี่ทุ่มเปิดกี่ทุ่มคะเปิดตอนไหนคะ
ที่นี่โดยมากก็ตั้งร้านก็เสร็จก็ประมาณ3 โมงครึ่ง 4
3:30 4:30แล้วก็เลิกกี่ทุ่มคะ
3 ทุ่มครับ
มีวันไหนบ้างคะ
มีวันศุกร์กับวันเสาร์ครับที่ฉลองนะ
แล้วไปที่ไหนต่อคะเสร็จจาก ตรง ไหนแล้วมา
พ่อค้าไม่
ต่อเอาที่กะลอนก็แย่เลย
แย่เลยใช่ไหม
เนี่ย จะทำยังไงเนี่ย ถ้าเริ่มรอบนี้ต่อไปแล้วก็ คนมันก็ไม่มีแรงจะซื้อกันอ่ะไม่มีแรงจะกิน
เพราะมันระบาดไม่ยอมหยุด
มันระบาดไม่ยอมหยุดอ่ะ
อย่างผมนี่ฉีดวัคซีน2 เข็มแล้วก็ยังหวั่นๆอยู่เหมือนกัน
ของยาก็ฉีด2 เข็มแล้วตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
2 เข็มแล้วเนาะ นี่ไม่รู้ว่าข้ามสายพันธุ์แล้วเหรอ
ฉีดแล้วค่ะเนี่ยก็สายพันธุ์เมื่อวาน
ฉีดแล้วเหรออ๋อ
ซืน
ไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้ว
พ้นแล้วพ้นเขตแล้ว
พ้นเขตแล้ว
เกือบจะตาย
ของผมนี่2 เข็มซีโนแวค เข็มที่3นี่ไม่รู้ว่า
ก็เหมือนกัน
จะโดนอะไร
โนเวกเอ็กต้า
จริงเหรอ แล้วเราขายอยู่เนี่ยขายอยู่ชิ้นละกี่บาทครับ
ขายอยู่เป็นชิ้นเนี่ยชิ้นละ10 บาทจ้ะ
10 บาทโอเคชิ้นละ10 บาทนะครับนี่นะครับท่านผู้ชมชิ้นละ10 บาทนะครับ นี่โอ้โห เป็นทอดมันกุ้งนะครับ นี่ขอย้ำอีกทีนะครับว่าท่านผู้ชมคนไหนสนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามเจ้าของสูตรคนนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าเขายินดีที่จะ บอกให้กับท่านผู้ชมนะครับเพื่อ จะเอาไปเป็นอาชีพทำมาหากินได้นะครับโอ้ไม่มีนะครับนี่แฟรนไชส์ไม่มีนะครับเพราะว่า
เพราะว่าแฟรนไชส์เป็นรายจ่ายที่ เป็นรายจ่ายที่บางทีเราขายได้หรือไม่ได้เราก็ต้องจ่ายเขา
นี่
ผมเลือกที่จะสอนฟรีแล้วกัน
สอนฟรีแล้วกันนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
แค่ขอให้อยู่ในกฎเกณฑ์และเงื่อนไขแค่นั้นเอง
อ๋อนะครับผมยังไงแล้วเดี๋ยว จะขึ้นเป็นเบอร์โทรนะครับ เผื่อว่าท่านผู้ชมคนไหนสนใจนะครับ มาเจอพ่อค้าใจดีคนนะครับผมนี่เราขายอยู่ตลาดไหนเนี่ย
มีโลตัสฉลองครับโลตัสถลางเนาะ
อ๋อมีโลตัส
ครับ
ฉลองแล้วก็โลตัส ถลางนะครับ
ถลางครับแล้วก็มีโบ๊ทสามกอง
อ๋อ โลตัสสามกอง แล้ววันหยุดวันไหนวันหยุด
วันหยุดหยุดวันจันทร์วันเดียวจ้ะ
อยู่วันจันทร์วันเดียว
ครับผม
หยุดทำไมวันจันทร์
ทำไมวันจันทร์วันติดต่อราชการจ้ะ บางทีก็ไปสรรพากรมั่งไปคลังจังหวัดมั่งอะไรเงี้ย
อ๋อที่ว่าจะไปแจ้งว่าขายได้กำไรวันละหมื่นเนี่ย
ครับ
อ๋อครับผมครับ <laughs> นี่ก็ความเป็นกันเองนะครับของพ่อค้าตอนนี้สังเกตง่ายๆนะครับ จะเป็นเสื้อสีชมพูนะครับ
ใช่จ้ะ ผ้าโพกก็สีชมพูผ้ากันเปื้อนก็สีชมพู
สีชมพู แล้วพอจะบอกได้ไหมว่าทำไมถึงเป็นสีชมพู
นั่นแหละสิครับ
พอ
กรุณาช่วยเทียบกับผิวพ่อค้าด้วย
อ๋อ
นะ อันนี้อยากฝากไปถึงผู้บริหาร
อ๋อ อ๋อนะครับ อันนี้ต้องฝากไปถึงผู้บริหารนะ
<laughs>
ว่าทำไมต้องใส่สีชมพู นะครับก็จะเป็นธีมที่ว่าใส่สีชมพูทั้งตลาดนะครับ
ใช่ครับเพื่อความสวยงาม
ความสวยงาม
เพื่อความสวยงามและเป็นระเบียบเรียบร้อย
สี แห่งความรักนะ
จ้า
<laughs> รักกันไว้เถิด
บูลลี่พี่เบล
นี่ไฟเราใช้นี่ใช้ประมาณไฟ
ไฟกลางจ้ะ
กลางๆเนาะอ๋อโอเคนะครับเป็นไฟกลางนะครับทอดประมาณ
ไฟแรงไม่ได้ครับ
3 นาทีนะครับ
ไฟแรงมันร้อนจ้ะ
นี่ครับ ทอดใหม่ๆนะครับเนื้อฟูๆนะครับ อร่อยครับอร่อยจริงครับร้านนี้ครับ ครับเดี๋ยวให้พ่อค้าเราฝากร้านนี้นะครับว่ามีความรู้สึกอย่างไรนะครับจะบอกกับท่านผู้ชมครับฝากร้านได้เลยครับผม
จ้าอร่อยนะมากินกันนะอยากมีอาชีพอะไรก็มานะ สอนฟรี
สอนฟรี
ได้
การันตีไหม
การันตีสิจ๊ะ
ชู 2 นิ้วให้หน่อย
พ่อค้าก็เป็นเชฟนะจ๊ะ
อ๋อนี่เป็นเชฟเก่านะครับเชฟเก่า
ใช่จ้ะ
นะครับ นี่พ่อค้าการันตีมานะครับสอนฟรีนะครับ
สอนฟรีสอนฟรีมา
เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับในคลิป
บอกเลยว่ามาจากช่องไหน
ได้เลย อ่าฮะนะครับผม เขาบอกว่ามาจากช่องภูเก็ตไลฟ์นะครับพ่อค้าบอกว่าสอนฟรีครับ
ใช่แล้ว
อ๋อครับผมนะครับ นี่นะครับอยากมีอาชีพนะครับก็ลองติดต่อสอบถามได้นะครับจากพ่อค้านะครับผมว่าวิธีการทำมีอะไรบ้างนะครับส่วนผสมมีอะไรบ้างนะครับก็ ยินดีรับสอนนะครับ โดยที่ไม่คิดมูลค่าอะไรเลยครับผม
ถูกต้อง
นะครับ แต่ขอให้ไป ทำเป็นอาชีพทำมาหากินนะครับ
ใช่
ในช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ
เพราะว่ามีบางคนผมเคยสอนแล้วก็ไปขายต่อเนาะ ไปขายต่ออย่างนั้นก็ไม่ควร
ไม่ควรสิ่งที่ดีนะครับตรงนี้นะครับคือความลับก็คือความลับนะครับ
จ้ะ
นะความลับก็คือความลับ
ขนาดสีเสื้อยังเป็นความรักเลยนะจ๊ะ
ไอ้ยะ
นะฮะ
ไอ้ยะมีหยอดมีหยอดนะครับมีหยอด
จ้าสีชมพูจ้า
<laughs> มีหยอดนะครับมีหยอดนะครับ เอาเดี๋ยวให้พ่อค้าฝากร้านอีกทีครับว่าร้านอยู่ตรงไหนเปิดวันไหนครับ
นะ
ร้านตลาดนี้ครับ
อ
เผื่อใครผ่านไปผ่านมาครับ
อยู่ตลาดร่วมใจนะหน้าโลตัส ฉลองครับวันศุกร์กับวันเสาร์
อืม
โลตัสฉลางจะมีวันอังคารพฤหัส
อืม
วันอาทิตย์ครับ
อืม
นะแล้วก็มีวันพุธที่ตลาดโบ๊ทสามกองตลาดนัดโบ๊ทสามกองตรงขุมน้ำหลังวคอ
อ๋อ อือฮึ อือฮึ
ครับผม
อ๋อนี่ครับก็คือ
ไปเยี่ยมชมมาอุดหนุนกันได้นะ
โอเคนะครับก็พ่อค้าเราได้ฝากร้านแล้วนะครับผมนะครับ
นี่ทอดแล้วยังคะ
ได้ครับ
ขายยังไงคะ
เป็นกล่องจะกล่องละ50 บาทจ้ะ
มันเป็นเนื้อ
นี่นะครับพ่อค้าก็กำลังนะครับที่จะ
เนี่ยมีคนเชียร์เราเลยลืมว่าเราไม่ชอบกินของเขา
ทำการ เตรียมทอดนะครับผม นะครับ อร่อยจริงครับอร่อยจริงครับ เนื้อกุ้งนี้เด้งๆเลยพอทอดใหม่ๆนะครับ
ไม่เนี่ยของทอดของคนภูเก็ตเนี่ยเวลาเราไปนั่งร้านเราก็สั่งทอดมันกุ้งเนี่ย
ครับ อ่า
เก่งจังเลยนะทำแบบนี้นะ
ครับเดี๋ยวเรามาดูตอน ขั้นตอนการทอดเลยครับผม
ไม่ทันได้ทอดเทียนเนี่ยลูกค้ามายืนรอแล้ว
ใช่ลูกค้ามายืนรอแล้ว
อืม
ยังไม่ทอดทีอ่ะ
ลูกค้าก็เป็นแม่ค้าส้มตำแถวกะลอนเนี่ย
อ๋อเป็นแม่ค้าเหมือนกันนะครับผม
แม่ค้าส้มตำผักตำอุ้ยกว่าจะตำได้คนใต้
อ๋อครับผม ตอนนี้เป็นไงบ้างทางกะลน
แย่มากเลยค่ะ
แย่มากเนาะตั้งแต่โควิดระบาดเลยนะ
ใช่ค่ะ
อืมนี่ก็เป็นเหมือนกันหมดนะทั้งจังหวัดนะเนาะ
ไอ้คนภูเก็ตไม่เป็นไรเลยไอ้พม่าที่มันเจอเนี่ย5 คนหลาวเลย
อืมเคย
ถ้าเอาแม่เอานี่อย่ายืนรออยู่
เริ่มฟูแล้วครับ นี่เราใช้เวลาทอดประมาณกี่นาทีเนี่ย
3 นาทีครับ
3 นาทีคือสุกเลยนะครับนี่ครับ
ใช่จ้ะ
โอ้โหนะฟูแล้วครับ
มันจะอมน้ำมันไหมคะ
เด้งๆเลยครับ
ไม่อม
ไม่อมนะ
ฟูๆเด้งๆเลยนะครับ ใช้เวลาทอดอยู่ประมาณ3 ชั่วโมงเอ้ย
เออ3 นาท
3 นาทีอ๋อ3
ี
นาที
3 ชั่วโมงเราก็ไม่รอแล้วล่ะค่ะ
<laughs> พ่อค้าบอกว่าอะไรจะทอดถึง3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
<laughs>
กรอบนอกนุ่มในค่ะ
กรอบนอกนุ่มในนะครับผมนี่ก็คือ
อร่อยชัวร์เลยดูท่าทางแล้ว
นะครับลูกค้าก็เข้ามารอเลยครับผมนะครับ
ค่ะ
นี่ครับผม
ลองทดลองเห็นดูน่ากินดีค่ะ
อ๋อ
เลยอยากลอง เพราะว่าเคยกินแต่ร้านอาหารไม่เคยมากินตามตลาด
เด้ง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  นี่แหละครับเจอเชฟของแท้แล้วครับ เชฟ
ครับ
ครับเชฟชื่ออะไรครับ
โจ้ครับ
เชฟโจ้นะครับผมนะครับ
จ้า
ช่วยมาอุดหนุนกันได้นะคะ
นี่ครับ ครับผม
ไทยช่วยไทยก่อนช่วงนี้
<laughs> ไทยช่วยไทยก่อนนะไหมใช่ตอนนี้เราต้องช่วยกันก่อนเนาะนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่เนี่ยความจริงหนูไม่ชอบเลยของทอดเนี่ยพอเห็นเออช่วยกันก่อน ต้องช่วยกันนะคะ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับเป็นความครับ น่ารักนะครับ ช่วยกันครับผม
มีอะไรช่วยได้ก็ช่วยกันนะกำลังใจนิดหน่อยตก
ใช่ ดีเลยครับดีเลยครับ ผมก็ในฐานะเป็นพ่อค้าคนหนึ่งนะครับ
ยาก็ในฐานะพ่อแม่ค้าคนหนึ่ง
คนนี้ก็แม่ค้าคนหนึ่งนะครับผม
ขายอยู่แถวกะลอนค่ะ
อากาลนนะโอเคนะครับผม
ใช่
นี่ครับ
สิ่งที่ไม่เคยทำก็ต้องทำกัน
ใช่
ยาไม่เคยทำนะยาเป็นแม่ค้าที่ขายมุก
อ๋อ
ขายมุกแล้วก็มีรถตู้แล้วก็มีรถเก๋งตอนนี้ก็หมดทุกอย่างแล้วเลยต้องมา
อ๋อโอเคก็สู้กันต่อไปเนาะ
จ้า
ใช่ครับผม
ช่วยช่วยกันสู้
นี่สุกแล้วครับเด้งๆเลยไหมครับผม
นี่ค่ะเอา60 บาทได้ไหมคะ
นี่ครับ50 บาทครับผม
ได้จ้ะ
โล60 บาทนะคะ
ได้จ้ะ
นี่ครับผม
กี่ชิ้นก็ได้ 60 บาทค่ะช่วยช่วย
ชิ้นแบบเด้งๆเลยครับชิ้นใหญ่ๆนุ่มๆนะครับ นี่กล่องนึงขายเท่าไหร่เนี่ย
50 บาท
50 บาท
โอ้ 50 บาทเนี่ยหนูช่วย 60 บาท
อ๋อ 50 บาทนะครับ แล้วก็เป็นน้ำจิ้มนี่น้ำจิ้มมีน้ำจิ้มด้วย
เอาประเดิมให้ค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับเอาดีดี
โอ้โหนี่ครับ
ค่ะค่ะขอให้เฮงๆรวยๆค่ะ
อ๋อครับผมครับผมนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกค้านะครับที่น่ารักนะครับผมมายืนรอนะครับ ที่จะ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณมาก ได้
ครับแล้วสอบถามนี้นะครับสอบถามนี้ครับว่ามี
ขอให้มาช่วยกันนะคะกำลังใจนิดหน่อยค่ะ
ความ รู้สึกยังไงครับในการค้าขายช่วงนี้
มีความ มีความรู้สึกว่ามันแย่มากนอกจากกำลังใจที่ให้ซึ่งกันและกันแล้วค่ะ
อ๋อเป็นเนาะ
จะอยู่รอดค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
นี่คือกำลังใจที่สำคัญเนาะ
จ้ากำลังใจที่สำคัญมากเลยค่ะช่วยกันนะคะ
ครับขอบคุณมากนะครับครับผมขอบคุณครับ
ค่ะบ๊ายบาย
ครับเดี๋ยวเราจะมาถามทางพ่อค้านี้นะครับว่านี่เป็นน้ำจิ้มอะไรนะครับไม่นี่เป็นน้ำจิ้มอะไรเนี่ย
เป็นน้ำจิ้มบ๊วยครับ
น้ำจิ้มบ๊วยอ๋อนี่เป็นน้ำจิ้มบ๊วยนะครับที่จะไว้
จ้ะ
เอาติด
ไว้ทานคู่กันมันเป็นของคู่กันจ้ะ
น้ำจิ้มบ๊วยนะครับที่จะไว้ทานกับ ตัวทอดมันนี้นะครับคือจะต้องคู่กันนะครับผมนี่ชุดหนึ่ง50 บาทนะครับ ที่ขายกันอยู่นะครับผม น่ากินมากๆครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ อันนี้ขอย้ำนะครับว่าถ้าผู้ชมคนไหนสนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามทางพ่อค้าได้เลยครับผมยินดีบอกสูตรนะครับ เอาละครับผม นี่เป็นน้ำจิ้มนะครับเป็นน้ำจิ้มบ๊วยนะครับที่ใช้ทานกับ ทอดมันกุ้งนะครับผม น่ากินมากๆครับ
ครับเป็นไงกันบ้างครับหลังจากที่รับชมคลิปนี้แล้วครับผมท่านผู้ชมมีความคิดเห็นหรือว่า มี ข้อเสนอแนะอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับหรือว่าจะมีอะไรสอบถามนะครับก็สอบถามได้ที่เบอร์นะครับที่ให้ไว้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับยังไงแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับว่า Phuket Lifeจะพาท่านผู้ชมนะครับไปรับชม อาชีพอะไร นะครับผมไว้คอยติดตามกันในคลิปหน้านะครับ แล้วก็อาชีพนี้นะครับก็จึงอยากมา แนะนำนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมนะครับเผื่อว่าท่านผู้ชมสนใจนะครับก็สามารถโทรสอบถามกับเจ้าของสูตรโดยตรงได้เลยนะครับแล้วก็ทางเจ้าของสูตรยินดีนะครับที่จะบอก สูตรทุกอย่างให้กับท่านผู้ชมครับที่สนใจนะครับผมอย่างไรแล้วก็อย่าลืมโทรมานะครับที่เบอร์โทรที่ เห็นไว้นะครับที่เห็นนะครับโทรมาได้เลยนะครับผม ทางเจ้าของสูตรยินดีนะครับที่จะบอกนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีนะครับ